Yuga ที่นี่ที่ไหนกันน่ะ ที่นี่เป็น Duel Links เป็นโลกออนไลน์ โลกออนไลน์ โลกออนไลน์ที่เป็นญาติกับเครื่องซักผ้าอัตโนมัติน่ะเหรอ <laughs> คงไม่ใช่หรอก ถึงยังไงก็เถอะ เรามาเริ่ม Rush Duel ในโลกใบนี้กันเลยดีกว่า ได้เลย ไม่ว่าเป็นโลกไหนฉันก็จะไม่ยอมแพ้หรอก ก็งั้นสิ มาเริ่ม Rush Duel กันเลย
มาเริ่ม Rush Duel กันเลย
งั้นเริ่มเลยนะ ฉันขออัญเชิญ monster ออกมา3ตัว อะไรนะ มี monster ออกมา3ตัวเลยเหรอ ถ้าเป็น Rush Duel ที่ฉันคิดขึ้นมาแล้วก็สามารถทำได้ ขอเซตการ์ดไว้2ใบแล้วจบ turn น่าสนใจ งั้นฉันเองก็สามารถทำแบบนี้ได้ด้วยสินะ อัญเชิญ monster ออกมา2ตัว และขอสังเวยทั้ง2ตัว เพื่ออัญเชิญแบบ advance ออกมาเลย มังกรโจมตีต่อเนื่องดรากิอัส หลังจากนั้นอัญเชิญ monster ออกมาอีก2ตัว ความสามารถของดรากิอัส ดรากิอัสชาร์จ โจมตีด้วย monster 3ตัว ระเบิดทำลายต่อเนื่อง หลังจากนั้นดรากิอัสจะสามารถโจมตีได้อีกหนึ่งครั้ง จะสามารถโจมตีได้อีกหนึ่งครั้ง ราชามังกรทำลายล้าง สมแล้วล่ะที่เป็นลุกอ่ะ ใช่แล้วล่ะ ใช่แล้วล่ะ แล้วฉันก็ขอจบ turn แค่นี้ จากนี้จะทำยังไงต่อล่ะ Yuga
ความแข็งแกร่งนั้น มันกำลังละเมิดกฎของโรงเรียน
อย่าทำให้คนดูผิดหวังนะ
ฉันน่ะยังไม่ยอมแพ้หรอก turn ของฉัน draw 5ใบเลยกันเหรอ ใช่แล้วใน Rush Duel อะนะ จะสามารถ draw การ์ดจนกว่าการ์ดจนมือจะครบ5ใบ ซึ่งมันจะทำให้เรามีโอกาสพลิกเกมได้ไงล่ะ ขอเชิญผู้รับใช้เล่ร่อนและ Mystic Dealer และสังเวย monster ทั้ง2ตัวเพื่ออัญเชิญแบบ advance สิ่งที่กีดขวางทั้งกำแพงทั้งภูเขาทั้งดาวเคราะห์พุ่งออกไปสู่เส้นทางใหม่ ออกมาเลย Seven Road Magician ส่งการ์ดไปบนสุดของ deck ไปสู่ศาลความสามารถของ Seven Road Magician ทำงาน Elemental Road monster ใบนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 300 ตามท่าที่แตกต่างกันในสุสาน Seven Road Magician โจมตีใส่ดราเกียส จงเปิดออกเส้นทางของฉัน นี่แหละคือ Rush Duel Yu-Gi-Oh! Duel Links Rush Duel มาแล้ว เข้ามาเล่นด้วยกันเถอะนะ
コナミ。